สวัสดีจ้า มื้อนี้กะมาพบกับช่องใหม่พารวย มื้อนี้ใหม่กะมีแนวทางฮานอยของคุณพ่อลึกลับมาฝาก FC เนาะค่ะ FC คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆ แนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวย เดี๋ยวใหม่จะเอาให้เบิ่งเนาะค่ะสำหรับแนวทางฮานอยของคุณพ่อลึกลับ รอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นสำหรับแนวทางฮานอยของคุณพ่อลึกลับ วันที่ 28 เดือนตุลา พ.ศ. 64 เลข 3 ตัวก็จะมี 527 804 931 เลข 2 ตัวก็จะมี 57 58 59 45 48 47 วิ่ง 5 กับ 4 สำหรับตัวเน้นก็จะมี 527 57 59 48 เนาะค่ะ สำหรับ FC ท่านใดมักก็ลองจับลองพิจารณาเบิ่ง ช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับ FC ท่านใดเข้ามาแล้ว ใหม่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆ มาฝาก FC สำหรับคลิปนี้ใหม่ก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ